ສະບາຍດີ ມື້ນີ້ກໍມາເຈີກັບອ້ອຍເຊັ່ນເຄີຍ ອ້ອຍພາກິນ ກິນທຸກຢ່າງທີ່ຂວາງໜ້າ ມື້ນີ້ເວລາໄດ້ປະມານສາມໂມງເນາະ ເຮົາຈະມາກິນສົ້ມ ຢູ່ໄຮ່ຢູ່ນາຄືເກົ່າເລີຍເນາະ ມີເປັດ ມີໄກ່ ມີອະໄລທຳໄມອອກຂ້າງຈະ <laughs> ເກືອດໄດ້ເນາະ ມາ ນີ້ເບິ່ງຕຳສົ້ມເຮົາ ອ່າโถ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 มีไข่ มีเข็บหมู แล้วก็มีผัก อันนี้มันยังหูบ่ฮู้แหละ มา
อืมอืมอืมได้ได้ได้อืมคักไล่พ่อแม่พี่น้องบรรยากาศโคตรได้อืมใครยังก็คักๆเนาะอืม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 บ่ยังพยายามเห็นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอืมอืมแซ่บคักอีหลีพ่อแม่เอ้ยโอ้ย <laughs> เกือบเกือบเบิ่งเขาตำโต๊ะฮะตะโลงจ้าแซ่บแซ่บแซ่บคักแซ่บคักคำใหญ่ๆเลยพ่อแม่พี่น้องอันนี้ก็ข้าวกำเนาะปีนึงได้กินเทื่อนึงข้าวกำนี่กะคำใหญ่ๆโลดคำใหญ่ๆโลด แซ่บอีหลีแซ่บอีหลีโอ้โหเหงื่อใครจะถืออะไรนายผลเนาะใจเป็นงมห้อยเอาห้อยมาลวกกับนั่นแน่อืมจบแซ่บหลายแซ่บหลาย
มาฮอดนี่ก็ให้พ่อแม่พี่น้อง กดไลค์ Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้อ้อยในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปเด้อแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย.